แฟนๆจับตามองอัปเดตอาการล่าสุดพรพรรณลุ้นคัมแบ็กสนามที่ 3 นัก volleyball สาวไทยติวเข้มกลับถึงไทยก็เริ่มซ้อมทันทีส่องความพร้อมของทีมก่อนลุยสนามต่อไปตัวหลักมีโอกาสไปแบบครบทีมก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกแฟนๆจับตามองกันอย่างหนักเลยนะครับกับประเด็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของชมพู่พรพรรณเซตเตอร์มือหนึ่งของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยของเราหลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บหลังจากลงทำการแข่งขันในรายการ 2024 ในสนามแรกที่เจอกันแคนาดาจนทำให้พรพรณต้องพักฟื้นร่างกายแบบเร่งด่วนเพราะกลัวว่าอาการของพรพรรณจะเป็นอาการแบบเรื้อรังจากการที่เจ้าตัวก็เคยได้รับอาการบาดเจ็บแบบนี้มาแล้วในช่วงที่เล่นอยู่ในลีกของเกาหลีที่โปรแกรมการแข่งขันโหดมากๆทำให้พรพรรณไม่ได้เดินทางไปทำการแข่งขันรวมกับเพื่อนในสนามที่ 2 ที่เพิ่งจบไปซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการขาดหายไปของพรพรรณส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากแม้ว่าเซตเตอร์ที่มาทำหน้าที่แทนอย่างนุกนิกจะทำผลงานออกมาได้ดีแต่เจ้าตัวก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างยังมีจังหวะเซตบอลแบบขาดขาดเกินให้หัวเสาต้องตีแก้อยู่หลายครั้งและก่อนที่การแข่งขันในสนามที่ 3 จะเริ่มขึ้นหลายๆคนก็เชื่อว่าพรพรรณน่าจะกลับมาลงสนามได้แล้วจากที่ก่อนหน้านี้ทางประธานสมาคมวอลเลย์ห่องแปร่งก็เคยออกมาบอกว่าอาการของพรพรรณไม่ได้น่าเป็นห่วงมากและก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆน่าจะพร้อมกลับมาในสนามที่ 3 หรืออาจจะยังไม่ให้พรพรรณกลับมาในสนามที่ 3 เพื่อรอให้ร่างกายฟื้นฟูเต็มร้อยแล้วไปลงสนามช่วยทีมในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างรอบไฟนอลเลย
ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกแฟนๆจับตามองกันอย่างหนักเลยนะครับกับประเด็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของชมพู่พรพรรณเซตเตอร์มือหนึ่งของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยของเราหลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจากการลงทำการแข่งขันในรายการ volleyball เนชั่นลีก 2024 ในสนามแรกที่เจอกับแคนาดาจนทำให้พรพรรณต้องพักฟื้นร่างกายแบบเร่งด่วนเพราะทางทีมแพทย์กลัวว่าอาการของพรพรรณจะเป็นอาการแบบเรื้อรังจากการที่เจ้าตัวก็เคยได้รับอาการบาดเจ็บแบบนี้มาแล้วในช่วงที่เล่นอยู่ในลีกของเกาหลีที่โปรแกรมการแข่งขันโหดมากๆทำให้พรพรรณไม่ได้เดินทางไปทำการแข่งขันร่วมกับเพื่อนในสนามที่ 2 ที่เพิ่งจบไปซึ่งก็ต้องยอมรับกันตามตรงเลยว่าการขาดหายไปของพรพรรณส่งผลต่อทีมเป็นอย่างมากแม้ว่าเซตเตอร์ที่มาทำหน้าที่แทนอย่างนุกนี้จะทำผลงานออกมาได้ดีแต่เจ้าตัวก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างยังมีจังหวะเซตบอลแบบขาดเกินๆให้หัวเสาต้องตีแก้อยู่หลายครั้งและก่อนที่การแข่งขันในสนามที่ 3 จะเริ่มขึ้นหลายๆคนก็เชื่อว่าพรพรรณน่าจะกลับมาลงสนามได้แล้วจากที่ก่อนหน้านี้ทางประธานสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยก็เคยออกมาบอกเองเลยว่าอาการของพรพรรณไม่ได้น่าเป็นห่วงมากและกำลังดีขึ้นเรื่อยๆและน่าจะพร้อมกลับมาลงสนามได้ในสนามที่ 3 นี้หรือก็อาจจะยังไม่ให้พรพรรณกลับมาในสนามที่ 3 เพื่อรอให้สภาพร่างกายฟื้นฟูเต็มร้อยแล้วกลับมาลงสนามช่วยทีมในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างรอบไฟนอลเลยซึ่งนอกจากบทสัมภาษณ์ของทางประธานสมาคมแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีคลิปที่พรพรรณกลับมาลงสนามเพื่อวอร์มร่างกายและฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วพร้อมกับที่พรพรรณเองก็ออกมาบอกเองเลยว่าอาการตอนนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องรอผลประเมินของทางทีมแพทย์อีกครั้งว่าสภาพร่างกายพร้อมขนาดไหน แต่ถ้าหากในสนามที่ 3 สภาพร่างกายของพรพรรณพร้อมที่จะกลับมาลงสนามได้จริงก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยและคงกลับมาเป็นตัวสำรองของทีมและให้นุกนิกเล่นไปก่อนแล้วรอลงสนามช่วยทีมในบางช่วงเหมือนกับทางด้านของเพียวชราพรที่ก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาช่วยทีมได้ในสนามที่ 2 แล้วก็ได้ลงสนามในช่วงเซตท้ายๆเท่านั้นก็คาดว่าโค้ชน่าจะเลือกใช้งานพรพรรณเหมือนกับเพียวในสนามที่ 2 นี้เพื่อยังคงสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดเพื่อลุยศึกหนักในรอบไฟนอลนอกจากนี้ถ้าหากในสนามที่ 3 ได้พรพรรณกลับมาจริงก็ต้องบอกเลยว่าทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยชุดนี้จะเป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่แข่งมาเลยทั้งอัจฉราพรที่ร่างกายน่าจะพร้อมมากขึ้นและพรพรรณที่น่าจะหายเจ็บกลับมาทำให้ก่อนเริ่มเกมในสนามที่ 3 นี้ทีมน่าจะมีความพร้อมแบบสุดๆอีกทั้งนักกีฬาก็ทำการฝึกซ้อมและติวเข้มเรื่องแผนการเล่นกันอย่างหนักซึ่งหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงไทยแค่วันเดียววันต่อมานักตบสาวไทยของเราก็เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมกันในทันทีก็เชื่อว่าในการแข่งขันในสนามที่ 3 นี้ทีมชาติไทยของเราน่าจะทำผลงานออกมาได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้จะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ตามแต่รูปเกมน่าจะพัฒนาขึ้นมากเพราะก็ต้องยอมรับว่าเกมในสนามที่ 3 นี้ทีมที่ไทยจะต้องเจอแต่ละทีมไม่มีทีมไหนง่ายเลยทั้งตุรกีโปแลนด์และเยอรมันที่แต่ละทีมก็มีอันดับโลกดีกว่าไทยทั้งนั้นจะมี soft ลงมาหน่อยก็คือเกมที่เจอกับบัลแกเรียก็ต้องร่วมลุ้นร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับนักกีฬา volleyball หญิงทีมชาติไทยของเราทุกคนให้มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ 100% และสามารถทำผลงานออกมาได้ดีให้แฟนๆได้ชื่นใจกันละครับ